สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกสี่ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุกสี่ล้อยี่ห้อ DAIHATSU ตัวเดียวกับ TOYOTA DYNA BU ยี่สิบ ครับ รถห้างแท้ครับ จดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับเครื่อง TOYOTA DYNA BU แปดสิบห้า แรงม้าครับ รถสีสันบางเดิมครับภายในอุปกรณ์ครบ รถขับดีวิ่งดีครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ ระบบแอร์มีครับช่วงล่างใหญ่ครับแหนบหน้าหลังเพลาลอยกระบะบรรทุกช่วงยาว สาม เมตร มีข้างเสริมครับ รถขับดีวิ่งดีวิ่งทางไกลได้สบายครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็มหากเพื่อนๆกำลังมองหาไว้ ใช้งานในราคาเบาๆคันนี้ขายในราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าพัน บาทราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรครับ หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือติดตามดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ